สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ MattMass นะครับกับ Elden Ring Shadow of the Erdtree วิดีโอครับผม และคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับเราจะกลับมาดูกันกับอีกหนึ่ง build ที่ผมคิดว่าน่าจะเป็น build ที่เล่นสนุกและดีที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่า build นี้เนี่ยเป็น build ที่สามารถเอาไปทำได้ทุกคอนเทนต์เลยนะครับสู้บอสเดิน map หรือว่าจะไปเก็บของอะไรแบบนี้ก็ใช้งานได้ค่อนข้างเรียกว่าวาไรตี้มากๆเลยครับผม ซึ่ง build นั้นก็คือการ์ดเคาน์เตอร์ build นั่นเองนะครับหรือว่าเราจะเน้นไปที่การ parry หรือว่า Parry God ครับผม ซึ่ง build นี้เนี่ยการ parry ของเขามันจะไม่ใช่การ parry แบบตรงจังหวะแบบใน Elden Ring ภาคแรกนะครับมันจะเป็นการ parry แบบเกม Sekiro ครับผมถ้าเพื่อนๆเคยเล่นเกม Sekiro นะครับเราจะมี mechanic อยู่ mechanic หนึ่งก็คือการ parry เวลาเรากดป้องกันได้ตรงจังหวะ stamina ของเราอ่ะมันจะลดน้อยลงนะครับแล้วเราก็จะมี damage chip damage อ่ะลดน้อยลงนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเป็น mechanic ที่เขาเพิ่มเข้ามาในภาค DLC นะครับแต่การ parry ปกติของ Elden Ring อ่ะถ้าเรา parry ได้ตรงจังหวะปัดป้องได้ตรงจังหวะใช่ไหมศัตรูมันจะเข้าสู่แอนิเมชันให้เราเข้าไป critical ได้นะครับแต่อันนี้ไม่ใช่ครับผม ซึ่งโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบการ parry แบบ Sekiro มากกว่านะครับมันทำให้เราเล่นได้ค่อนข้างหลากหลายมากกว่านะครับและที่สำคัญเลยเนี่ยมันกันได้เกือบทุกอย่างเลยครับผมเรามาดู mechanic สำคัญของ build นี้กันเลยนะครับนั่นก็คือตัวของวิธีการ parry นั่นเองครับในภาคนี้เนี่ยเขาเพิ่มลูกแก้วตัวใหม่เข้ามานะครับหรือว่า Crack Tear ซึ่งไอ้เจ้าลูกแก้วอันใหม่อันนี้เนี่ยมันจะมีชื่อว่า Deflecting Heart Tear นะครับวิธีการได้มาของเจ้าลูกแก้วตัวนี้เนี่ยเราจะได้มาค่อนข้างเร็วตั้งแต่ต้นเกมเลยครับผมเพราะว่ามันจะ drop จากเจ้าตัวโกเลมไฟนะครับตัวแรกที่เราเจอของเกม DLC เลยมันจะอยู่ตรงทุ่งหญ้ากว้างๆที่ Gravesite Plain นะครับเราจัดการโกเลมตัวนี้เราก็จะได้ Deflecting Heart Tear มาครับผมความสามารถหลักๆของ Deflecting Heart Tear นะครับถ้าเราใช้ buff ไปแล้วเนี่ย buff จะอยู่ติดประมาณ 5 นาที ซึ่งเป็นระยะเวลาที่นานมากนะครับแน่นอนว่าเราใช้เวลา 5 นาทีเนี้เราจัดการบอสได้แน่นอนนะครับอยู่ไปจนจบ boss fight สิ่งที่มันจะเพิ่มให้กับเรานะครับมันจะเพิ่มความสามารถในการป้องกันของเรานะครับหรือว่าในการการ์ดปกติของเรานั่นเอง 2 มันจะเพิ่ม poise ให้กับเรานะครับหรือว่าค่าความสมดุลเวลาเราการ์ดมันจะทำให้เราป้องกันการโจมตีบางการโจมตีที่ปกติแล้วมันจะกันไม่ได้นะครับเราจะกันมันได้ให้เรานึกถึงอารมณ์การใส่ skill guard boost ในเกม Monster Hunter นะครับหรือว่าเกมอื่นๆก็น่าจะมีเหมือนกันมันจะมีการโจมตีบางการโจมตีที่กันไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าเรากินในนี้เข้าไปเนี่ยเราจะกันได้อีกหนึ่ง mechanic ที่เขาเพิ่มเข้ามานะครับมันจะเพิ่มสิ่งที่เขาเขียนว่า spontaneous guard เข้ามานะครับมันคือการป้องกันแบบ Sekiro นั่นแหละก็คือถ้าเรากดป้องกันได้ตรงจังหวะเป๊ะกับการโจมตีนะครับการป้องกันนั้นเนี่ยมันจะเพิ่มประสิทธิภาพเยอะขึ้นมากๆเลยนะครับ ซึ่งการ parry แบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเสีย stamina น้อยลงไปมากๆนะครับแบบเกินครึ่งเลย ปกติถ้าเราตั้งการ์ดไว้ปกติแล้ว monster ตีมานะครับเราจะเสีย stamina ไปค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าเรากดการ์ดได้ตรงจังหวะ stamina ที่หายไปเนี่ยคือน้อยมากนะครับมันจะทำให้เราโล่แตกได้ช้ามากๆ ถ้าเรากดการ์ดได้ตรงกับการโจมตี และนอกจากนี้นะครับถ้าเรากดการ์ดได้ตรงกับการโจมตีเนี่ยเราจะไม่เสีย HP หรือว่า chip damage ด้วยครับผม เท่าที่ผมลองมานะครับมันก็เสียแหละแต่มันเสียน้อยมากๆนะครับไอตัว HP ของเรานะครับถ้าเราตั้งการ์ดปกติอะแล้วบอสโจมตีมานะครับเป็นการโจมตีที่ใหญ่มาก เราจะโล่แตกไปเลย แต่เราจะไม่ล้มนะครับ stamina เราหมดโล่แตกใช่ไหมครับแล้วเราก็จะเสีย chip damage ก็คือ HP ของเราจะลดลงไป แต่ลดไม่เยอะเท่ากับการโดนตบปกติ แต่ถ้าเราการ์ดหรือว่า parry แบบ Sekiro เนี่ย HP ของเราจะลดน้อยมากๆนะครับแล้วเราก็จะไม่กระเด็นด้วย เพราะว่า stamina ของเราไม่หมดครับผมเป็นอะไรที่ดีมากๆ และอีกหนึ่งอย่างที่มันจะ boost ด้วยนะครับหลังจากที่เรากด parry ได้เนี่ยก็คือเราจะสามารถตามด้วยการ guard counter ครับผมการ guard counter แบบปกติเราจะสามารถกดได้หลังจากที่ monster โจมตีมาแล้วมัน deflecting ออกไปนะครับเราตั้งการ์ดปกติเลยศัตรูโจมตีมาปึ้ง เราก็สามารถ guard counter ไปได้เลยนะครับแต่ถ้าเราเป็นการ parry แบบ Sekiro นะครับหรือว่าการ guard counter แบบ perfect timing เนี่ยมันจะเพิ่มความสามารถอีกหนึ่งอย่างก็คือมันจะ boost damage ของการ์ดเคาน์เตอร์เราด้วยนะครับความแรงของมันจะแรงขึ้นเยอะมากๆเลย แล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าเรากดติดแล้วหรือยัง ผมก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆลองใช้การฟังเสียงดูนะครับ เวลาเรากด guard timing แบบ perfect ติดอะเสียงมันจะแตกต่างจากการการ์ดปกตินะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงแบบการการ์ดปกติกันก่อน ต่อมาอันนี้จะเป็นเสียงแบบการการ์ดที่เรากด perfect timing ติดนะครับ มันจะมีเสียงเหมือนกับชิงชิงชิงแบบดังเพิ่มขึ้นมานะครับ จะแตกต่างกัน ส่วนทางฝั่งของการ์ดเคาน์เตอร์นะครับ จะเห็นว่าในคลิปเนี่ยผมการ์ดเคาน์เตอร์ได้ประมาณ 1,400 นะครับ แต่ว่าถ้าผมกดเป็น parry แบบ Sekiro หรือว่า perfect timing ได้เนี่ย มันจะแรงขึ้นมาเป็น 1,700 นะครับ ต่อมาเรามาดูทางฝั่งของบิวกันเลยนะครับ ว่าในบิวเนี่ยผมใส่อะไรไว้บ้าง อุปกรณ์ชิ้นแรกของเรานะครับ นั่นก็คืออาวุธนั่นเองนะครับ อาวุธเนี่ยผมแนะนำให้ใช้เป็นทางฝั่งของค้อน Black Steel Great Hammer นะครับ จริงๆแล้วบิวการ์ดเคาน์เตอร์ของเราเนี่ยเราใช้เป็นอาวุธอะไรเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าที่ผมเลือกใช้เป็น Black Steel Great Hammer เนี่ยเป็นเพราะว่ามันเป็นอาวุธที่มีท่าการ์ดเคาน์เตอร์ที่พิเศษกว่าคนอื่นนะครับ การ์ดเคาน์เตอร์ของ Black Steel Great Hammer เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกับท่าของ Last Boss ในภาคแรกนะครับ หรือว่าตัวของโรดากอนนั่นเองนะครับ ถ้าเรากดการ์ดเคาน์เตอร์แทนที่มันจะเป็นการตีปกติออกไปนะครับ เขาจะตีเป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์ออกไปนะครับ เสยไปกับพื้นจะมี 2 ฮิตด้วยกัน อันแรกจะเป็นการเสยขึ้นนะครับ และอันที่ 2 มันจะมีพลังธาตุศักดิ์สิทธิ์นะครับออกมาจากพื้นนะครับ เหมือนท่าของ Last Boss ในภาคแรกเลย ซึ่งเป็นอาวุธที่ดีมากที่จะเอามาบิวในการเล่นการ์ดเคาน์เตอร์นะครับ และนอกจากนี้นะครับผมยังใส่สกิล Savage Lion Claw เอาไว้ด้วยนะครับสกิล Savage Lion Claw เนี่ยเป็นสกิลที่ดีมากนะครับถ้าเพื่อนๆจำกันได้ Lion Claw ในภาคแรกเนี่ยมันจะเป็นการกระโดดโจมตีไปข้างหน้าแบบนี้นะครับ1ฮิตแต่ Savage Lion Claw เนี่ยมัน boost การโจมตีท่านี้เพิ่มมาอีก1ฮิตนะครับเราจะกระโดดตี 2 ครั้งด้วยกัน จะเป็น 1 ฮิตกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะกระโดดตีลังกาและตีลงมาอีก 1 ครั้งนะครับ เรียกได้ว่าเป็นท่าที่ดีมากนะครับ และเป็นหนึ่งในท่าที่แรงมากๆของเกมนี้เลย ซึ่งวิธีการบิวตัวของ Black Steel Great Hammer นะครับ ผมก็แนะนำว่าให้เราบิวมาเป็นแบบ Sacred นะครับ หรือว่าธาตุศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง สาเหตุที่ผมแนะนำให้บิวมาเป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์นะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆเข้าไปที่คำอธิบายของเขานะครับ มันเขียนเอาไว้นะครับว่าถ้าเราเอา Holy Imbuement ใส่เข้าไป หรือว่าทำให้มันเป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์เนี่ย มันจะ increase armament หรือว่า power ของมันเนี่ยเยอะขึ้นมากๆเลยครับผม จะเห็นได้ว่าตัวของธาตุศักดิ์สิทธิ์ของผมเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ 330 บวกกับ 220 นะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่เยอะมากเลย เรามี Physical Attack มาที่ 260 บวกกับ 33 นะครับ แต่ว่าธาตุศักดิ์สิทธิ์หรือว่า Holy เนี่ยแรงมากนะครับ ต่อให้เราบิวมาเป็นสาย Strength นะครับ พลังความศักดิ์สิทธิ์ของเราก็ยังแรงอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนนะครับต้องบิวเป็นแบบ Sacred ครับผม ซึ่งวิธีการเก็บตัวของ Black Steel Great Hammer นะครับ เราสามารถเก็บมาจากโบสถ์ที่อยู่ด้านล่างสุดของ Gravesite Plain นะครับ ถ้าเราเริ่มเกมตรงนี้นะครับที่ Gravesite Plain โบสถ์เนี่ยมันจะอยู่ทางขวามือนะครับ จะมีชื่อว่า Church of Collision นะครับ เวลาเราเข้าไปถึงโบสถ์นะครับ มันจะมี Knight ถือตัวของค้อนอันนี้อยู่นี่แหละ เราจัดการ Knight ตัวนั้นได้นะครับ เราก็จะได้ตัวของ Black Steel Great Hammer อันนี้มานะครับ และอีกหนึ่งอย่างก็คือทางฝั่งของ Ashes of War Savage Lion Claw นะครับ อันนี้เนี่ยมันจะอยู่ตอนต้นเกมเลยเหมือนกันนะครับ เราเปิดตัวกันมาตรงนี้ มันจะอยู่ทางฝั่งซ้ายตรงประมาณตรงนี้นะครับ เราเก็บได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ เป็นสกิลที่ดีมาก อุปกรณ์ชิ้นต่อมานะครับก็คือโล่ของเรานั่นเอง โล่ของเราเนี่ยผมแนะนำว่าให้ใช้เป็นรูปแบบ Medium Shield นะครับ เพราะว่า Medium Shield เนี่ยมันจะกันได้ 100%นะครับ จะเห็นว่า Physical ของเขาเนี่ยกันได้ 100%เหมือนกับเวลาเราโดนตีแล้วมันจะโดน chip damage น้อยนะครับ รวมไปถึงน้ำหนักมันน้อย และที่สำคัญคือมันเท่นะครับ ผมแนะนำให้ใช้เป็น Serpent Crest Shield นะครับ หรือว่าจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือ Wolf Crest Shield อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่า 2 โล่อันนี้เนี่ยมันจะมี guard boost ค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าอัพเต็ม Wolf Crest Shield เนี่ยจะมี guard boost ที่ 66 ส่วนทางฝั่งของ Serpent Crest Shield เนี่ยจะมี guard boost ที่ 68 นะครับ โล่ 2 อันนี้เนี่ยมันเป็นโล่ใหม่จากภาค DLC นะครับ ในภาคปกติเนี่ยจะไม่มีนะครับ ตัวโล่เนี่ยเราจะได้มาจากการไปตามหารูปวาดนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ ตรงพื้นที่แรกเลยโล่มันจะอยู่ใกล้ๆตรงนี้นะครับ อีกหนึ่งอาวุธที่สำคัญมากนะครับ นั่นก็คือทางฝั่งของ seal นั่นเองนะครับ ผมแนะนำว่าใส่เป็น seal อะไรก็ได้นะครับ เอาไว้ใช้ buff แค่นั้นเอง ผมเองก็ใส่เป็น Earth Tree Seal เอาไว้นะครับ และต่อมาก็คือทางฝั่งของชุดเซตนะครับ ตัวของชุดเซตเนี่ยผมแนะนำว่าใส่ยังไงก็ได้นะครับ ให้เรามี armor เยอะที่สุดครับผม เพราะเราจะเน้นถึกด้วยนะครับใน build นี้ตัวผมเองผมจะใส่เป็นชุดเซต Night Cavalry เอาไว้นะครับ หรือว่าไอตัว Knight ที่มันอยู่ในภาคแรกอะ Knight ที่มันออกมาตอนกลางคืนนะครับที่มันขี่ม้าดำส่วนทางฝั่งของมือเนี่ยผมจะใส่เป็น Gauntlet of Solitude เอาไว้นะครับกางเกงก็เป็นของ Knight เหมือนกัน แล้วก็เป็นผ้าปิดปาก Bandit Mask นะครับ ต่อมามาดูทางฝั่งของ Talisman กันเลยนะครับ Talisman ชิ้นแรกก็คือ Shard of Alexander นะครับ อันนี้มันจะ boost damage ของการใช้ท่า Savage Lion Claw ของเรานะครับ หรือว่าการกระโดดตี 2 ครั้งของเรานั่นเอง ต่อมาก็คือ Curved Sword Talisman นะครับ อันนี้มันจะ boost พลังในการ guard counter ของเรานะครับ มันจะทำให้การ์ดเคาน์เตอร์ของเราแรงขึ้น Talisman ชิ้นต่อมาก็คือ Two Headed Turtle Talisman นะครับ เป็นอีกหนึ่ง Talisman ที่สำคัญมากนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เรา recover stamina ได้เร็วมากๆเลย มันจะเป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเวอร์ชั่นแรกนะครับ เวอร์ชันภาคแรกเนี่ยมันจะเป็นหัวเดียวนะครับ เต่าหัวเดียว พอมาภาคนี้เต่า 2 หัวนะครับ มันจะ recover stamina ได้มากขึ้น ตำแหน่งของ Talisman อันนี้เนี่ยมันจะอยู่ในน้ำตกนะครับ ถ้าเพื่อนๆเริ่มจากตัว Gravesite Plain อันนี้นะครับ มันจะอยู่ในน้ำตกด้านล่างตรงนี้นะครับ นี่ มันจะไปค่อนข้างยากหน่อยนะครับ เพราะว่าเราจะต้องหาทางลงไปข้างล่างนี้ให้ได้ก่อนนะครับ แล้วก็วิ่งไปถึงด้านในสุดของน้ำตกตรงนี้ เราจะเจอ talisman เต่าอันนี้ครับผม และสุดท้ายก็คือ Dragon Crest Great Shield นะครับ เจ้าเก่าทำให้เราถึกทนไม่ตายนั่นเองนะครับ ทางฝั่งของยา buff ของเรานะครับ ก็อย่างที่ได้รู้กันนะครับ Deflecting Heart Tear เป็นอีกหนึ่งลูกแก้วที่จำเป็นนะครับ และอีกอย่างหนึ่งผมจะใส่เป็น Holy Shrouding Crack Tear เอาไว้นะครับ อันนี้มันจะ boost พลังธาตุศักดิ์สิทธิ์ของเราทำให้ค้อนของเราตีแรงขึ้นไปอีกนะครับ เพราะว่าค้อนของเราเนี่ยมันตีออกมาเป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์เยอะมากนะครับ มัน boost ออกไปประมาณ 15 หรือว่า 12%นี่แหละ ก็คือเป็นอะไรที่จำเป็นนะครับ แรงมากๆเลย และสุดท้ายเรามาดูทางฝั่ง buff กันนะครับ buff ก็คือเจ้าเก่าเหมือนเดิมเลย ผมจะเลือกใช้เป็น Golden Vow นะครับ Flame Grant Me Strength นะครับ และสุดท้ายผมจะใส่ Bestial Vitality เอาไว้ด้วยนะครับ ท่านี้มันจะทำให้เรา recover เลือดเป็นแบบเรื่อยๆนะครับ over time รีเลือดขึ้นมานะครับทำให้เราตายยากขึ้นนั่นเอง ต่อมาเรามาดูวิธีการอัพค่า status กันนะครับ จริงๆแล้วในการเล่น build นี้เนี่ยเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องอัพตามผมก็ได้นะครับ ผมจะแนะนำแค่ทางฝั่งของเลือด Vigor นะครับ Mind แล้วก็ Endurance แล้วกันนะครับ เพราะอย่างที่ผมได้บอกไปตอนต้นคลิปนะครับว่า build นี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธเป็นเหมือนของผมนะครับที่ผมเลือกอัพมาแบบนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าผมเล่นมาเป็นสาย faith นะครับผมจะเลือกใช้อาวุธส่วนใหญ่เป็นสาย faith หมดเลย ผมเลยอัพค่า faith ไปที่ 80 เลยนะครับคือสูงมาก ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆมี build หลักของเราเป็นสาย Dex เราก็ไปเน้นลงที่ Dex นะครับ มี build หลักของเราเป็นสาย Strength ก็ไปเน้นลงที่ Strength นะครับ เพราะว่าหลักๆ แล้วเราจะเน้นการป้องกันใช่ไหมมันไม่ได้เกี่ยวกับค่าการทำ damage อยู่แล้วนะครับ เราจะเล่น damage สายไหนก็เลือกสายนั้นเลย แต่ผมก็แนะนำว่าให้อัพเลือดเยอะๆหน่อยนะครับ ผมก็อัพเลือดมาที่ 60 นะครับใน build นี้ ต่อมาก็คือค่า Miles นะครับ ค่า Miles เนี่ยหรือว่าค่า FP ของเรานะครับ มันควรจะอยู่ประมาณ 20 นะครับ เราจะได้ใช้ท่าได้บ่อยๆ ไม่ต้องกินยาเยอะนะครับ หรือไม่ถ้าเพื่อนๆคนไหนเล่นเป็นนักเวทนะครับ เราก็ยังสามารถใช้การ์ดเคาน์เตอร์ได้นะ แต่เราอาจจะแบบเน้นแค่ป้องกันปกติอะ guard parry guard parry ไม่มีการเคาน์เตอร์นะครับ หาจังหวะ พอศัตรูโจมตีมาเราการ์ดให้ได้นะครับ stamina ไม่ลด เราไม่โดนโจมตีกระเด็น มันจะมีการเปิดช่องให้เราได้ร่ายเวทใส่ monster ได้ครับผม และค่า status สุดท้ายนะครับก็คือทางฝั่งของ endurance นั่นเองนะครับ มันจะส่งผลกับค่า stamina ของเราแล้วก็น้ำหนักของเรานะครับ อันนี้เนี่ยผมแนะนำว่ายิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ ผมแนะนำว่า minimum เนี่ย30 เลยนะครับ เพราะเราจะใช้ stamina ในการการ์ดเยอะมากนะครับ ถ้าเป็นท่าใหญ่ของบอสอะถ้าเรากดได้ไม่ตรงจังหวะนะครับ เราโดนตบแค่ประมาณ 2-3 ทีเนี่ยแบบโล่แตกแล้วนะครับ เพราะว่า stamina หมด เพราะแน่นอนนะครับว่าเราน่าจะแบบไม่ได้กดเป๊ะเก่งมากตลอดนะครับ น่าจะไม่ได้กด parry ได้ทุกอันนะครับ เพราะฉะนั้นมีเผื่อๆไว้ก็ดีนะครับ และอีกหนึ่งข้อดีก็คือ เราสามารถเพิ่ม equip load หรือว่าค่าน้ำหนักของเราได้นะครับ ถ้าเรามี endurance เยอะทำให้เราถึกขึ้นนั่นเองนะครับ เราก็ไปเปลี่ยนใส่เป็นชุดเกราะที่มันถึกขึ้นนะครับ และสุดท้ายนะครับผมก็อยากจะบอกวิธีการเล่นของ build นี้คร่าวๆแล้วกันนะครับ หลักๆแล้วผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆลองหาจังหวะในการการ์ดดูนะครับ เรายังไม่ต้องเคาน์เตอร์ก่อนนะครับ ช่วงแรกเนี่ยเราเข้าไปสู้กับบอสเราแค่ป้องกันไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าถ้าเรากันได้หมดทุกท่าเนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะมีจังหวะให้เราได้ทำ damage เองนะครับ เล่นไปสัก 2-3 รอบตายสัก 2-3 ครั้งนะครับ เราจะกันได้ทุกท่า แล้วเราจะรู้เองว่าตอนไหนเนี่ยเราจะต้องโจมตีนะครับ เอาจริงๆเป็นวิธีการเล่นที่ผมมองว่าสนุกที่สุดในเกมนี้เลยนะครับ มันก็น่าจะให้อารมณ์เดียวกันกับเล่นเกม Sekiro เลยแหละเอาจริงๆ เพราะว่ายิ่งเป็นบอสที่ตบเร็วๆนะ เป็นบอสที่โจมตีใส่เราเป็นชุดๆอะอย่างเช่นเมสมานะครับ เป็น build ที่ผมเล่นแล้วสนุกมากๆครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับชุดเซตการ์ดเคาน์เตอร์การ parry แบบ Sekiro ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง MattMass กันด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสได้ลองไปเล่น build นี้ก็ลองมาคอมเมนต์กันดูนะครับว่าเล่นแล้วเป็นยังไงสนุกหรือเปล่านะครับมาแชร์กัน ถ้ายังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ Elden Ring Shadow of the Erdtree วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ